พวกเรา ที่มาวัด เชื่อว่า ไม่ได้เป็นคนติดเหล้า แต่ถ้าเกิดเราเห็นคน กำลังเมาเหล้าอยู่ต่อหน้านี่ เราจะนึกคิดอย่างไร มีชายสามคนนะเป็นเพื่อนกัน มีอาชีพเป็น ช่างวาด ภาพโฆษณา วันหนึ่งก็ไป กินอาหารในร้าน ก็เห็น ผู้ชายโต๊ะหนึ่งเนี่ยกำลังกินเหล้า แล้วก็เมาเลย หนึ่งในสามของ ช่างวาดเนี่ย ชื่อเกษียณนะ แกก็ พูดโพล่งขึ้นมาเลยว่า โง่ชิบหาย กินเหล้า แต่ดันให้เหล้ากิน สองเดือนต่อมา ก็มีงานเลี้ยง สามคนนี้ก็ ไปร่วมงาน บนโต๊ะโต๊ะจีนนี่ก็มี เบียร์ อยู่ขวดหนึ่ง สามคนนี้ไม่เคย กินเบียร์ก็เลยลองชิมชิมดูหน่อย แต่ก็ไม่ได้ ดื่มมาก แต่ผ่านไปไม่นานเนี่ย ขณะที่เกษียณกับเพื่อนๆนี่กำลังวาดรูปอยู่ แกก็สั่งเบียร์มาดื่ม เพื่อนคนหนึ่งก็เลย ท้วงว่าอ้าว ไหนว่าเขา ทำไมวันนี้ถึงกินซะเอง เกษียณก็บอกว่านายไม่รู้อะไร เหล้าเนี่ยมันเป็นของคนสถุนนะแต่ว่าเบียร์เนี่ย มันช่วยผ่อนคลาย เป็นเรื่องชนชั้นสูง หลังจากนั้นเกษียณก็ สั่งเบียร์มากินอยู่เรื่อยๆขณะทำงาน จากเดิมก็กินแค่ ครึ่งขวดตอนหลังก็ วันละขวด แล้วก็เพิ่มเป็นสองขวด สามขวดสี่ขวด ห้าขวดเลยนะ วันไหนไม่กินเบียร์ก็ทำงานไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ตะโกนเด็กให้เด็กเนี่ยไปซื้อ เหล้าแม่โขงมาเป๊กหนึ่ง เพื่อนคนเดิมก็เลย ท้วงให้ว่า อ้าวไหน ว่าเราเป็นของสถุน ทำไมวันนี้เนี่ย ถึงไปสั่งเหล้ามากิน เสียงก็เลยอธิบายว่านายไม่รู้อะไร นายต้องมีเหตุผลหน่อย อาชีพอย่างเราเนี่ย มันจะ ซื้อเบียร์ได้เท่าไหร่กัน ถ้ากินเบียร์วันละห้าขวดเนี่ย มันจะไหวหรือ แต่เหล้านี่เป๊กเดียวนี่เอาอยู่ แต่เดิมบอกว่าเหล้าเป็นของสถุนแต่ตอนนี้บอกว่าเหล้าเนี่ย มันดีกว่าเบียร์มันแค่เป๊กเดียวก็เอาอยู่แล้ว ในตอนหลังเกษียณนี่ก็กินเหล้า ไม่ใช่เพราะเวลาทำงานนะ ไม่ได้ทำงานก็กิน ไม่ใช่แค่เป๊กเดียวนะแต่กินเป็นขวดเลย ตอนหลังก็ป่วยนะ เป็นอัมพาตนะเส้นเลือดในสมองแตก และตอนหลังก็ตายเพราะเหล้า จากเดิมนะคนที่เคย ดูถูกดูแคลนคนกินเหล้า ว่าโง่นะ แต่ตอนหลังก็ กลับกลายเป็นคนเมาเหล้าเสียเอง เรื่องแบบนี้นี่มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะ บางคนนี่เป็นพระนะ เป็นพระที่เคร่งด้วย เวลาใครทำเวลาพระรูปไหนทำผิดวินัยต้องอาบัตินี่ก็จะท้วง ก็คอยตามจี้นะใคร ต้องอาบัติแม้เล็กน้อยนี่ก็ ไม่ลดละ เรียกว่าเคร่งมาก จน เพื่อนพระด้วยกันก็ระอา เพราะว่าจ้องจับผิด พระรูปอื่นอยู่ตลอด แต่ต่อมาก็ลาสิกขา ไปเป็นฆราวาสได้ไม่นานนะปรากฏกลายเป็นคนติดเหล้า โอ้มันห่างไกลนะจากพระที่เคร่งเนี่ยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย พอมาเป็นฆราวาสเนี่ยอย่างมากก็ถือได้แค่ห้าข้อ ศีลข้อที่ห้ารักษาไม่ได้ กินเหล้าจนเป็นอันไม่เป็นอันทำงาน ตอนหลังก็เมามาจนกระทั่งทำงานไม่ได้ ไม่มีใครจ้าง ต้องมาอยู่วัดนะ แล้วก็อาศัยข้าวก้นบาตร แต่เราก็กินเหล้าหนักนะจนกระทั่ง พระก็ไม่ให้อยู่ ก็ไป นอนข้างถนนคุ้ยเขี่ย ขยะเพื่อเอามาเอาของไปขาย ขนาดนั้นทีเดียว ตอนหลังก็โดนรถชนตาย จากพระที่มีคนกราบไหว้นะกลายเป็น ขี้เมาหยำเปนะ อันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่ เราเห็นได้บ่อยๆนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะว่า คนที่เคย ดูถูกดูแคลนคนกินเหล้าเสร็จแล้ว ก็กลายเป็นคนเมาเหล้าเสียเอง อาจจะเป็นกรณีอื่นๆ เช่น บางคนก็ ดูถูกดูแคลน คนที่ชอบเล่นการพนัน หาว่าโง่ นะ เล่นพนันมันจะรวยได้ยังไงมันมีแต่เสียไม่มีได้หรอก แต่ไปมากลายเป็นคนติดพนันซะเอง หนักด้วยนะ จนไม่มีใครอยากจะคบหาเพราะว่า ชอบยืมเงินคนไปเล่นพนัน ก็จบไม่สวยเหมือนกัน มีลูกหลายคนนะ ที่ ไม่ชอบพ่อ บางทีถึงขั้นเกลียดเลย เพราะพ่อเนี่ย เจ้าชู้บ้างละ หรือพ่อนี่ชอบทำร้ายแม่ แต่พอตัวเองโตขึ้นแล้วเป็นหนุ่ม ก็กลับ กลายเป็นคนเจ้าชู้เสียเอง หรือว่าพอมีเมียก็ทำร้ายทุบตีเมีย ความรู้สึกรังเกียจพ่อที่ ทำไม่ดีกับแม่ หรือว่าเจ้าชู้ แต่สุดท้ายตัวเองก็เป็นซะเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามักจะเห็น อยู่บ่อยๆ นักศึกษาที่ วิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง ว่าคอร์รัปชัน เวลาเลือกตั้งก็ซื้อเสียง แล้วจะเอาเงินมาซื้อเสียงได้ไงก็ต้อง โกง หรือทุจริต เสร็จแล้วพอไปเป็นนักการเมือง ทีแรกอาจจะหวัง มีอุดมคตินะ อยากจะช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือชาวบ้าน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นนักการเมืองที่คอร์รัปชันเหมือนกัน ซื้อเสียง นะใช้เงินหว่านโปรย ทำทุกอย่าง เพื่อรักษาอำนาจ มีพฤติกรรมไม่ต่างจากนักการเมืองที่ตัวเองเคยประณามสมัยเป็นหนุ่ม นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเห็นได้ทั่วไป บางคนนี่ถึงกับมีอุดมคตินะเข้าป่าจับอาวุธสู้กับรัฐบาล ยอมตายเพื่อประชาชน ด่านักการเมือง แต่พอตัวเอง เป็นนักการเมืองเสียเองนี่ก็ มีพฤติกรรมไม่ต่างจาก คนที่ตัวเองเคยประณาม มีหลายคนนะ ตอนที่เป็นหนุ่มวัยรุ่นเนี่ย เห็นพระ ข้างบ้านหรือว่าพระที่ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเนี่ย เอาแต่ ดูหนัง เล่นเกมออนไลน์ หรือว่ากินข้าวเย็น หรือว่าฟังเพลง เห็นภาพเหล่านี้ก็รังเกียจนะ รู้สึก ไม่ค่อยมีศรัทธากับพระแบบนี้เท่าไหร่ ไม่นับถือ แต่พอมาบวชพระ ทีแรกก็เป็นพระเรียบร้อยนะแต่ไปไปมาอ้าว กลับกลายเป็น พระ อย่างที่ตัวเองเคย ดูถูก ก็คือวันๆก็จะเล่นเกม ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือไม่ก็ฟังเพลง กินข้าวเย็น มันเป็นไปได้ยังไงนะแต่มันก็เป็นไป เป็นไปแล้วแล้วก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มันมีสำนวนนะที่สมัยก่อนก็เรียกว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง อีเหนานี่ก็หมายถึงตัวละครในวรรณคดีนะแต่สมัยนี้คงไม่ค่อยรู้จักเรื่องอีเหนา แต่ถ้าจะพูดอีกอย่างนึงคือว่าว่าแต่เขานะแต่เราเป็นเอง ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เวลาเห็นคนที่ มีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยที่ไม่น่าเคารพหรือว่า ไม่น่านับถือเนี่ย ก็ไม่ได้ คิดที่จะระมัดระวัง นะว่าตัวเองอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เหมือนกับที่เกษียณเนี่ยเห็นคนกินเหล้าจนเมาเนี่ย เห็นแล้วก็ดูถูก แต่ไม่ได้คิดที่จะมองในอีกมุมหนึ่งว่า เออเราต้องระวังนะเราอย่าประมาทนะ ที่จริงเกษียณเขาประมาทนะ เพราะเขาคิดว่าเนี่ยเขาฉลาด เขาไม่โง่หรอก อันนี้เราประมาท แล้วคนที่พลิกผันกลายเป็น สิ่งตรงข้ามในส่วนก็เพราะความประมาท ประมาทว่าฉันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ฉันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก ลูกชายที่เห็นพ่อทุบตีแม่หรือว่าเจ้าชู้เนี่ยก็คิดว่าเนี่ย ฉันไม่เป็นอย่างพ่อหรอก อันนี้ คิดหรือพูดด้วยความประมาท และส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเอาแต่เพ่งโทษคนอื่นนะแต่ว่า ไม่ได้มองตน คนเราเนี่ยถ้าหากว่าลืมมองตนนะเอาแต่เพ่งโทษคนอื่นนะ มันก็ง่ายมากนะที่จะ ถูกกิเลส ชักนำ เวลาไปอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในสถานะเดียวกันกับคนที่ตัวเองเคย ต่อว่าดูถูกหรือรังเกียจเนี่ย คนที่เขาเมาเหล้าเนี่ยนะ ก็อาจจะเคยเป็นคนที่ เรียบร้อยนะมีศีล แต่ว่า พอเจอ แรงกดดันบีบคั้นต่างๆ ทีแรกอาจจะ ดับเครียดนะด้วยการกินเหล้านิดๆหน่อยๆแต่ตอนหลังก็ ติดอกติดใจ เคยไป ช่วยคนไทยที่ญี่ปุ่นนะเมื่อสักสามสิบปีก่อน สมัยนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ย ทั้งหญิงและชายไปทำงานกันเยอะ แล้วก็มีกลุ่มคนไทยอยู่ที่เมืองหนึ่งนะชื่อเมืองนากาโน่ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนได้ ที่เป็นผู้ชายก็ทำงานพวก ก่อสร้างหรือทำงานโรงงาน เพราะคนไทยเนี่ย กลุ่มนี้ก็มีหัวหน้านะมีเป็นรุ่นพี่นะ รุ่นพี่คนนี้ก็ดูจะเป็นคนมีเหตุมีผล รู้จัก ดูแลตัวเองแกก็เป็นห่วง รุ่นน้องที่เป็นคนไทยด้วยกันเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ ติดเหล้าติดพนัน นะ ได้เงินมาก็กินเที่ยวแล้วก็เล่น เล่นนี่เล่นการพนันแล้วก็เล่นหวย นะเที่ยวนี่ก็เที่ยวผับเที่ยวบาร์ นะ ดื่มด้วยนะดื่มเหล้ากินดื่มเที่ยวเล่น แกก็พยายามห้ามนะ แล้วก็พยายามแนะนำเด็กๆรุ่นน้องให้ ให้เว้นเรื่องพวกนี้ แล้วแกก็บ่นนะนะ ไอ้พวกนี้มัน ไม่รู้จักรับผิดชอบตัวเองไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบ ที่บ้านก็ยากจนแต่ทำไมไม่เก็บเงินส่งให้ที่บ้าน แกก็มาเล่านะว่าเนี่ยแกก็พยายามที่จะบอก นะรุ่นน้อง ให้ อย่างน้อยก็เลิกกินเหล้านะ แล้วแกก็ดูพูดจามีหลักมีฐาน แต่หลังจากนั้นผ่านไป สามสี่ ปีไปเจอกันใหม่ แก <laughs> เมาซะแล้ว เรียบร้อย อันนี้ก็น่าเห็นใจนะ เพราะว่า อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยบางทีมันมีความเครียดหรือมันมีสิ่งแวดล้อมที่ เราเราเย้ายวนมีเงินเยอะแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องเข้าสังคม สุดท้ายก็เอาเหล้านี่แหละ เป็นเครื่องย้อมใจเวลาเครียด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นบ่อยมากนะ คนเรามันแปรเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอื่น และเป็นคนที่ตัวเองเนี่ยเคยดูถูกเคยประณามด้วยไม่ใช่แค่ ไม่อยากจะเอาเยี่ยงอย่างแต่ว่าประณาม หาว่าโง่ ใช้ไม่ได้ แล้วก็นึกในใจว่ากูไม่เป็นอย่างนั้นหรอก แต่สุดท้ายก็เป็น อันนี้เพราะว่า นอกจากประมาทแล้วเนี่ย เป็นเพราะการไม่รู้จักมองตน ที่จริงมันไปด้วยกันนะพอไม่มองตนเนี่ยมันก็ประมาทเพราะถ้ามองตนก็จะเห็นนะเออเรานี่ก็ มีกิเลสนะ บางครั้งจิตใจเราก็อ่อนแอนะ ถ้ามองตนเนี่ยมันก็จะ เห็นว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ย อาจจะพ่ายแพ้ต่อกิเลสแล้วหรือต่อสิ่งล่อเราเย้ายวนได้ มันจะเกิดความระมัดระวังไม่ประมาทแล้วก็ ขณะเดียวกันก็จะไม่คิดประณามคนนั้นคนนี้ เพราะรู้ว่า กิเลสเนี่ย มันแรงแล้วก็สิ่งล่อเราเย้ายวนมันก็เยอะ แล้วบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องการซึมซับด้วยนะ มันก็แปลกนะมนุษย์เราเนี่ยยิ่งไม่ชอบใครเนี่ย เกลียดใครเนี่ย เราก็ยิ่งซึมซับรับเอาพฤติกรรมของเขาที่เราไม่ชอบนี่เข้ามาไว้ในตัวเรา ลูกที่ไม่ชอบพ่อเพราะพ่อนี่ ชอบใช้อำนาจ กับลูก หรือว่าเจ้าชู้หรือว่า ชอบทำร้ายแม่สุดท้ายก็ซึมซับรับเอาทุกอย่างที่ตัวเองเกลียด จากพ่อนี่มาไว้ในตัวเองหมดเลย มันไม่ใช่พ่อกับลูกอย่างเดียวนะเวลาเราไม่ชอบใครเนี่ยทะเลาะกับใครขัดแย้งกับใครโกรธใครเนี่ย เราก็จะ รับเอา พฤติกรรมนิสัยไม่ดีของเขามา เช่นเขาเป็นคนที่ ชอบใช้อารมณ์ ชอบปล่อยข่าวลือ ชอบนินทา เราไม่ชอบเลยนะ คนแบบนี้ แต่ยิ่งไม่ชอบนะก็ยิ่งซึมซับรับเอาพฤติกรรมของคนเหล่านี้มา เสร็จแล้วก็ ทำกับคนอื่นแบบนี้มั่ง ทีแรกก็อาจจะเอาวิธีการนี้ไปใช้กับคนที่ตัวเองไม่ชอบนะ เขานินทาเราเราก็นินทาเขา เขาใส่ร้ายเราเราก็ใส่ร้ายเขา ตอนหลังก็ไปทำอย่างทำอย่างนี้กับคนอื่นด้วย งั้นยิ่ง ไม่ชอบใคร ยิ่งเป็นปฏิปักษ์กับใครก็ยิ่งซึมซับแล้วเอาพฤติกรรมอย่างนี้มา ใช้กับตัวเอง มันไม่ต่างตำรวจกับโจรนะตำรวจเนี่ย ยิ่งปราบโจรมากเท่าไหร่นะปรากฏว่า ทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยมีพฤติกรรม ไม่ต่างจากโจรเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็พูดกัน ยิ่งสู้รบตบมือกับโจรมากเท่าไหร่ก็ยิ่ง ซึมซับรับเอานิสัยพฤติกรรมวิธีการของโจรนี่มาใช้กับตัวเอง จนกระทั่งบางทีก็ กลายเป็นผู้ร้ายในเครื่องแบบอย่างที่เรามักจะเห็นตามข่าวหรือว่าได้ ดูตามภาพยนตร์ หรือนิยายเนี่ย อันนี้มันสะท้อนจากเรื่องจริงนะ งั้นการรู้จักมองตนเนี่ยแล้วก็เตือนตนนี่สำคัญมากเลย เพราะถ้าเราไม่ไม่ไม่มองตนไม่เตือนตนเนี่ยเราก็จะ เผลอปล่อยให้กิเลสเนี่ยมันเข้ามาครอบงำจิตใจ แต่ธรรมชาติคนเราเนี่ยไม่ค่อยมองตนเท่าไหร่นะเราชอบเพ่งโทษคนอื่น เราชอบเพ่งโทษคนอื่นไอ้การที่เราเพ่งโทษ จดจ้องคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เผลอลืมมองตัวเอง คนที่ส่งจิตออกนอกบ่อยๆเนี่ย รวมทั้งการเพ่งโทษคนอื่นเนี่ย มันทำให้ตัวเองเนี่ย ง่ายมากที่จะโดนกิเลสครอบงำโดยเพราะเมื่อ ไปตกอยู่ในสถานการณ์ เงื่อนไขเดียวคนเช่นเดียวคนเหล่านั้น อย่างนักอย่างนักศึกษาที่อุดมการณ์ แรงกล้าเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์มีอุดมคติ แต่พอไปเป็นนักการเมืองเข้า ไม่รู้เท่าทัน กิเลสของตัวเอง อาจจะเกิดความหลงไหลยึดติดในอำนาจ แล้วก็ หลงไหลในลาภสักการะ ก็ กลายเป็น คนที่ ทุจริตหรือว่าคดโกงได้ง่าย ซึ่งนี้ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า สิ่งล่อเร้าเย้ายวนมันเยอะ ตอนที่เป็นนักศึกษานี่สิ่งล่อเร้าเย้ายวนมันน้อย กิเลสยังมี ไม่ได้ต่างจาก ตอนที่เป็นนักการเมืองแต่ว่า พอมีสิ่งล่อเร้าเย้ายวนเยอะกิเลสมันก็แรงกล้าแล้วเข้ามา ครอบงำจิตใจ งั้นการรู้จักมองตนรู้จักเตือนตนนี่สำคัญมากเลย ถ้าเรามองตนอยู่บ่อยๆเราจะเห็นนะโอ้เรานี่ มันมีกิเลสที่คอย จ้องเล่นงาน ควบคุมจิตใจเราอยู่เสมอ ในแง่หนึ่งไว้ทำให้เราจักถ่อมตัวมากขึ้น ไม่ดูถูกใครง่ายๆแม้ว่าเราจะ ไม่ได้ทำอย่างเขา แต่ก็จะไม่ดูถูกคนอื่น เพราะรู้ว่าเราอาจจะเป็นอย่างเขาเมื่อไหร่ก็ได้ ในแง่หนึ่งก็ทำให้เราระมัดระวัง ระมัดระวังตัว ไม่ยอม พลาดท่าเสียทีให้กับกิเลสง่ายๆหรือถึงพลาดท่าเสียทีก็พยายามปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้า ไม่มองตนนะแต่ไปเพ่งโทษคนอื่นนะ มันจะมีความโกรธความเกลียด และความโกรธความเกลียดนี่แหละ ที่มันสามารถจะ ทำให้เราเนี่ย พ่ายแพ้ต่อกิเลสตัวอื่น เช่นความโลภ ได้ง่าย และถ้าเราเห็น กิเลสภายในใจเราเห็นจุดอ่อนภายในใจเราเนี่ย นอกจากเราจะถ่อมตัวแล้ว เราก็จะเห็นใจ คนอื่นนะ ที่พ่ายแพ้ต่อกิเลสจนกระทั่งเสียผู้เสียคน เห็นใจเพราะเขารู้ว่าเพราะรู้ว่า ไอ้กิเลสนี่มัน มันฉลาดมาก กิเลสนี่มันสามารถที่จะหลอกให้เรา นะหลง และตกอยู่ในอำนาจของมัน ให้พอเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะ เห็นใจคนอื่นเข้าใจเขาว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น เห็นใจเขาว่า เขา พ่ายแพ้ต่อกิเลสเพราะเขาไม่รู้ทันกิเลส ซึ่ง ถ้าเรา รู้จักมองเนี่ยก็จะเอาเข้ามาเป็นครูนะมาสอนใจเรานะว่าเออ เราต้องระวังอย่าเป็นอย่างเขานะ เห็นคนแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าไปอย่าไปดูถูกอย่าไปต่อว่าแต่ว่าเอามาเป็นครูสอนเราว่า เราต้องระวังอย่าเป็นอย่างเขา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเมานักการเมือง ทุจริต หรือว่า คนที่ติดพนัน ไอ้พวกนี้เป็นครูสอนเรา นะ ไม่ใช่เป็นเป้าของการดูถูกเหยียดหยามแต่สอนให้เราระมัดระวัง แม้กระทั่งพ่อที่ ทำร้ายแม่ หรือว่าเจ้าชู้ หรือว่าติดเหล้าเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาสอน เป็นบทเรียนเป็นครูสอนลูกได้นะ ว่า ต้องระวังนะ เพราะถ้าไม่ระวังเดี๋ยวก็จะจะเป็นอย่างพ่อ ที่จริงพ่อที่เคย ที่ ทุบตีลูกใช้กำลังกับลูก หรือว่า ใช้กำลังกับภรรยา หรือว่า เจ้าชู้เนี่ย ที่จริงตอนที่เขายังเด็กนะ เขาก็เคยเกลียดพ่อแบบนี้เหมือนกัน เพราะพ่อ ของเขา มันก็ ทำอย่างเงี้ย ก็เลยเกลียดแต่พอเกลียดแล้วเนี่ย พอโตขึ้น กลายเป็นหนุ่มกลาย เป็นผู้ใหญ่ก็ ซึมซับรับเอาพฤติกรรม ของพ่อเนี่ยมาใช้กับลูก หรือมาใช้กับ ภรรยา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง นะหมั่นมองตนอยู่เสมอ อย่ามัวแต่เพ่งโทษคนอื่น เพราะถ้าเราเพ่งโทษคนอื่นเนี่ยเราจะเผลอ ไม่ดูแลใจ แล้วกิเลสก็จะมาครอบงำ ดังนั้นการมีสตินี่มันจึงสำคัญมากเลย เพราะสติช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ ไม่มัวแต่ เพ่งโทษคนอื่น แต่ว่าคอย หมั่นมองใจหมั่นมองตนแล้วคอยเตือนตนอยู่เสมอ และยิ่งเราเตือนตนมากเท่าไหร่ ไม่ประมาท ใน ไม่ดูแคลนกิเลส เราก็มีโอกาสที่จะรับมือกิเลสได้ดีขึ้น